สวัสดีครับ ผมนาย Thanedpon Chiachomphoo รหัสนักศึกษา 641120003 ครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอรายงานผลการดำเนินการการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูรายบุคคลหรือ ID-Plan นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มที่การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษานะครับ ผมก็ได้ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตั้งแต่ซิล 1จนถึงซิล 4อยู่ 2 โรงเรียนนะครับ ในซิล 1ผมก็ฝึกที่โรงเรียนบ้านท่าม่านอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ส่วนในซิล 2ถึงซิล 4ก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านหลวงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ ต่อไป 4 สมรรถนะที่ได้จากการฝึกปฏิบัติประสบการสอนในสถานศึกษานะครับ ก็จะมี 1. ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ครู 2. ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ 3. ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ แล้วก็ 4 คือความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชนนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มที่สมรรถนะหลักความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ครูนะครับ ตั้งแต่ซิล 1จนถึงซิล 2นะครับ ผมได้ไปสังเกตครูพี่เลี้ยงและได้ ประสบการณ์มาคือครูพี่เลี้ยงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความรักและความมุ่งมั่นในวิชาชีพครูอย่างแท้จริง โดยมีจิตวิญญาณของความเป็นครูที่แน่วแน่นะครับ 2. ครูพี่เลี้ยงเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการศึกษาเพิ่มเติม ด้วย การอบรมเชิงปฏิบัติการ การติดตามความรู้ใหม่ๆในวงการศึกษานะครับทำให้มีความสามารถ ในการนำแนวคิดที่ทันสมัยนะครับมาพัฒนาผู้เรียน ต่อไปในซิล 1จนถึงซิล 2ก็ผมก็ได้ให้คำแนะนำและสนับสนุนผู้เรียนในทุกด้านนะครับ ทั้งในการเรียนการพัฒนาทักษะชีวิตนะครับ ด้วยความใส่ใจและความเมตตา ต่อไป ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของวินัย การตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ สุดท้ายก็ได้เรียนรู้วิธีการสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมในการเรียนการสอนรวมถึงการควบคุมพฤติกรรม ผู้เรียนและการจัดการเวลาให้อย่างมีประสิทธิภาพครับในการ สังเกตจากครูพี่เลี้ยงครับ ต่อไปเป็นซิล 3นะครับ ก็ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนทั้งด้านพฤติกรรมทัศนคติ และก็การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันครับ 2ก็ได้สนับสนุนการทำงานของบุคลากรในโรงเรียนทั้งในด้านการให้คำปรึกษาการช่วยเหลือในภาระต่างๆนะครับ ด้วยความร่วมมือที่ดี 4 3นะครับก็ได้ปรับตัวและพัฒนาวิธีการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน รวมถึงการปรับกิจกรรม และการใช้สื่อการสอนให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนครับ ต่อไปในซิล4ก็ได้ประพฤติตนด้วยความยุติธรรมและเที่ยงตรงในการตัดสินและก็การปฏิบัติต่อผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติ ไม่มีการแสดงออกถึงอคตินะครับ 2คือได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ให้การสนับสนุนผู้เรียนในทุกด้านครับทั้ง ทางอารมณ์แล้วก็จิตใจ 3ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนในทุกมิติครับได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือด้านอารมณ์เพื่อให้ผู้เรียนนะครับมีความสุขในการเรียน 4 ได้ติดตามการพัฒนาเครื่องมือการสอนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่สามารถช่วยให้นักเรียนครับมีส่วนร่วมในการเรียนมากขึ้น แล้วก็ได้ทำให้การเรียนรู้เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกมหรือ กิจกรรมต่างๆครับ ต่อไปนะครับเป็นสมรรถนะหลักความสามารถในการจัดการเรียนการรู้จัดการเรียนรู้นะครับ ในซิล1จนถึงซิล2ครับจากการที่ไปสังเกตครูพี่เลี้ยงมาครับผมก็ได้1ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในกระบวนการจัดการเรียนรู้รวมถึงการวัดแล้วก็การประเมินผลหลังการสอนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ได้เรียนรู้บทบาทของครูในการสอนและการวางแผนการดูแลนักเรียนแต่ละคนรวมถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะตัวของนักเรียนตามความต้องการและสถานการณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ 3 ได้ทำงานร่วมกันระหว่างครูในโรงเรียนในการแก้ปัญหาผู้เรียนโดยมีการประชุมกันเพื่อหารือแนวทางการดูแลแล้วก็พัฒนาผู้เรียนที่มีปัญหาหรือความต้องการเฉพาะครับ ต่อไปในซิล3ครับผมก็ สามารถออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนที่จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ได้สามารถควบคุมพฤติกรรมของผู้เรียนในห้องเรียนนะครับโดยมีวิธีการจัดการห้องเรียนที่เหมาะสม เพื่อให้นักเรียน เรียนเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ 3ก็สามารถใช้สื่อและเทคโนโลยีในการสอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ แล้วก็อย่างสำคัญสุดท้ายก็คือได้นำโครงร่างวิจัยนะครับไปปรึกษากับครูพี่เลี้ยงเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ชี้แนะแล้วก็แนะนำ เพิ่มเติมหรือแก้ไขตรงไหนนะครับ ต่อไป ซิล4นะครับผมก็สามารถวางแผนการสอนในระยะยาวครับโดยออกแบบแผนการสอนที่ครอบคลุมการเรียนรู้ตลอดภาคเรียนแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ในการเรียนที่มันชัดเจนแล้วก็เหมาะสมกับผู้เรียนครับ2ก็สามารถประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างละเอียดแล้วก็ต่อเนื่องรวมทั้งการให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และก็ทักษะของผู้เรียนครับ3คือสามารถสร้างแล้วก็ออกแบบข้อสอบได้ครับ ต่อไปเป็นสมรรถนะหลักความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนครับ ในซิล1จนถึงซิล3ครับจากการที่ไปสังเกตครูพี่เลี้ยงมา ผมก็ได้ไปศึกษาวิธีการสร้างความสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2 ก็ได้ศึกษาวิธีการรับฟังปัญหาและความคิดเห็นจากผู้ปกครอง พร้อมทั้งการให้คำแนะนำและความช่วยเหลือในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนครับ ต่อไป 3 ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เช่นงานขาวดำงานกีฬาภายใน การนำนักเรียนร่วมช่วยงานชุมชนต่างๆนะครับ ต่อไปในซิล4การที่มาฝึกสอน1ภาคเรียนครับผมก็ได้ร่วมกับผู้ปกครองในการสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน เช่น การให้คำแนะนำในเรื่องการเรียนครับการได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์ ของผู้ปกครองเพื่อติดต่อรายงานแจ้งข่าวสารให้กับผู้ปกครองได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมาเรียน การบ้านทุนการศึกษา ตารางเรียนเป็นต้นนะครับ จากการที่ได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์ก็จะมีความสะดวกในการติดต่อกับผู้ปกครองมากขึ้นครับ ต่อไปได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะเพิ่มเติมงานอื่นๆออกมา เช่น งาน กีฬากลุ่มครับ การเยี่ยมคารวะในวาระเข้ารับตำแหน่งใหม่ งานทำบุญตักบาตรแล้วก็การมอบทุนการศึกษา ครับ ต่อไปเป็นสมรรถนะหลักในการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครับ ก็ในซิลหนึ่งผมก็ได้ศึกษาการปฏิบัติตามหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของครูครับอย่างเต็มที่ เช่น การไปถึงก่อนเวลา การเตรียมการสอนที่เหมาะสม การปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน แล้วก็การศึกษาวิธีการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในทุกด้านครับ ทั้งการพูด การทำงาน การแสดงออกทางพฤติกรรมในโรงเรียนครับ ต่อไปในซิล2จนถึงซิล4นะครับ ก็ผมก็ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เช่น การไปโรงเรียนก่อนเวลา การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย การยืนเวรหน้าโรงเรียน แล้วก็การเข้าสอนตรงเวลาแล้วก็เต็มเวลาครับ สองก็คือได้ให้โอกาสการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน การไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็การส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสมครับ สามได้รับผิดชอบต่อการสอนที่ได้รับมอบหมายโดยวางแผนการสอนที่มีคุณภาพ แล้วก็การประเมินผลที่ยุติธรรมครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นรูประหว่างการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษานะครับ ในรูปแรกเนี่ยจะเป็นรูปของการร่วมประชุมกับคณะครู อันนี้เป็นรูปตอนซิล1นะครับ รูปที่ 2 จะเป็นรูปการส่งนักเรียนไปแข่งขันทักษะวิชาการครับ รูปที่ 3 จะเป็นรูปการยืนเวรหน้าโรงเรียนครับ รูปที่ 4 เป็นรูป ที่ร่วมกับเพื่อนนักศึกษาฝึกสอนด้วยกันในการจัดบอร์ดวันสำคัญต่างๆ ของทางโรงเรียนนะครับ รูปที่ 5 ครับเป็นรูปการจัดการเรียนการสอนครับ ส่วนรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปของการเข้าร่วม การแข่งขันกีฬาภายในครับ ครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ